สวัสดีครับชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya นะครับวันนี้จะมาทำไพ่ให้สำหรับคนที่เกิดลัคนาเมถุน และชาวราศีเมถุน สามารถตรวจสอบ 3 สถานะกับความรักความสัมพันธ์ได้สำหรับเดือนเมษายนนะครับก็จะเป็นความรักสำหรับคนโสด สามารถตรวจสอบได้ แล้วก็คนที่มีคนคุยแต่ยังไร้สถานะ เรามาดูว่าจะมีความชัดเจนขึ้นหรือเปล่านะครับพัฒนาได้หรือเปล่า และก็จะมีความรักความสัมพันธ์ที่แบบมีแฟนแล้วแบบชัดเจนแล้วจะมีความเป็นไปในลักษณะใดมาตรวจสอบกันได้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับแต่ฝากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงแบบส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับสามารถติดตามกันได้นะครับ เรามาดูไพ่สำหรับคนโสดกันก่อนเลยนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรขอไพ่ให้สำหรับคนโสดนะครับสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนว่าจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไรนะครับ Queen of Pentacles Eight of Pentacles ไพ่หนึ่งไม้โอเคครับชาวเมถุนลัคนาเมถุนสำหรับคนโสดนะมีโอกาสนะครับใครที่รอคอยความรักความสัมพันธ์ที่จะมีคนมาติดต่อมาสานสัมพันธ์หรือมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาติดต่อมีโอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นอิทธิพลของไพ่หนึ่งไม้แปลว่าการเริ่มต้นแปลว่าชาวเมถุนลัคนาเมถุนมีโอกาสที่คุณจะมีคนเข้ามาหาตัวคุณนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับการติดต่อการสื่อสารการมีความรักความสัมพันธ์ที่พัฒนาต่อยอดแนวโน้มทิศทางที่ดีจากไพ่หนึ่งไม้ มีโอกาสนะครับที่จะเป็นคนธาตุดินได้มากเลยเพราะมีไพ่บุคคลขึ้นมาคือ Queen of Pentacles ลักษณะของคนที่อาจจะอายุมากกว่าตัวคุณได้เป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่นมั่นคงนะครับอิทธิพลของ Queen of Pentacles คือธาตุดินก็คือราศีพฤษภกันมังกรมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณได้มากที่สุดนะครับมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้รับความสนใจนะแล้วก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะมีคนมาติดต่อแต่ทุกอย่างอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงเนื่องจาก Queen of Pentacles ยังมาพร้อมกับ Eight of Pentacles ด้วยความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะค่อยๆมีความมั่นคงสถาพรมากขึ้นด้วยเช่นกัน ใครที่กำลังจะมีคนคุยเข้ามาเนี่ยมีโอกาสเติบโตแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมีการต่อยอดมีการคุยกันนะครับแล้วก็สานสัมพันธ์เติบโตแล้วก็มีโอกาสพัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแบบ มั่นคงมากขึ้นด้วยเช่นกันไพ่หนึ่งไม้คือการเติบโตนะครับแล้วก็การที่จะได้รับโอกาสสิ่งดีๆกับคนที่เข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับชาว เมถุนลัคนาเมถุนนะครับส่วน Queen of Pentacles คือความหนักแน่นความมั่นคงคุณต้องค่อยๆใช้เวลากับการ ดูใจกันกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับแต่ว่ามีโอกาสจะเป็นทิศทางที่ดีมากเลยเพราะว่าคนที่เข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะหนักแน่นมั่นคงกับตัวคุณและสามารถที่จะช่วยเหลือและ support กับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันมีโอกาสที่คุณจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์จากคนที่ เริ่มต้นสิ่งที่ดีแล้วก็มีเกิดความมั่นคงมากขึ้น1เหรียญหมายถึงการได้รับ การประทานพรจากฟ้าจากพรหมลิขิตดวงชะตาต่างๆที่ให้โอกาสกับตัวคุณได้เจอความรักความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะมั่นคงและก็เป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับมากขึ้นด้วยเช่นกันถือว่ายินดีด้วยสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนสำหรับคนโสดมีโอกาสได้คู่นะครับทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่คุยแต่ยังดูไร้สถานะจะมีสถานะเป็นเช่นไรนะครับในช่วงเดือนนี้สำหรับชาวเมถุนมีไพ่แฮงแมนนะครับหลุดออกมาต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งเนาะแล้วก็มีไพ่สี่ถ้วย ไพ่เทมเพลนซ์นะครับ โอเคครับสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนอาจจะต้องระมัดระวังสำหรับคนคุยเพราะว่าคุณอาจจะมีความเครียดมีความวิตกมีความกดดันกับแฮงแมนพอสมควรแหละไพ่แฮงแมนเนี่ยเป็นไพ่ลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะตกอยู่ในภาวะของความเครียดความกดดันความรู้สึกที่เหมือนกับกระอักกระอ่วนนะเนาะรู้สึกเหมือนกับเขาไม่เติมเต็มกับความรู้สึกเท่าที่ควรหรือว่าเขาจะเลิกกับเราไหมเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงอะไรแบบนี้มันมีข้อสงสัยอยู่ว่าเขาจะเลิกคุยกับเราหรือเปล่าเขาจะให้คอมมิตกับเราไหมสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ควรกดดันกับคู่ครองคนรักอย่าเพิ่งรีบร้อนกับคอมมิตนะใครที่คุยก็อาจจะต้องคุยกันไปอีกสักระยะหนึ่งถึงแม้เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าไม่พอใจกับคนนี้บางทีเราอาจจะเลิกแบบอยากเลิกคุยกับคนนี้เพราะว่ามันมีความกดดันมันรู้สึกเหมือนไม่ชัดเจนมันรู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ตอบโจทย์กับเราเท่าที่ควรมันมีแต่ความอึดอัดใจรู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยโอเคกับคนที่คุยอยู่เลยอะไรประมาณนี้และเราก็ไม่รู้สึกเหมือนกับว่า ไม่เติมเต็มกับความรู้สึกเพราะว่าอิทธิพลของไพ่บอกว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับไม่พอใจเหมือนกันที่เขาไม่ได้ให้ความรู้สึกที่ดีต่อเรามากเท่าที่ควรแต่อยากจะบอกอีกนิดนึงว่าชาวเมถุนลัคนาเมถุนสำหรับคนคุยเราควรอาจจะต้องใช้ความอดทนสักนิดนึงต้องใช้หลักของการเปลี่ยนแปลง Temperance มาบอกว่าบางทีแล้วเราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ปรับและจูนกันอีกสักนิดหนึ่งถ้าเราต้องการที่จะคอมมิตกับเขาคุณยังมีโอกาสที่จะคอมมิตกับเขาได้นะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยแปลว่าไพ่ของการเปลี่ยนแปลงถ้าเราเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะมาตอบโจทย์กับเราดีขึ้นเพราะว่าถ้าเราอยากให้เขาเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะไม่ใช่ว่าอยากให้เขาเปลี่ยนฝ่ายเดียวแล้วเราก็อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรไม่ใช่นะครับเราต้องเปลี่ยนแปลงด้วยการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันจะทำให้ตัวคุณกับเขาสามารถที่จะคุยกันปรับกันได้มากขึ้นสามารถที่จะเติมเต็มความรู้สึกให้กันและกันได้มากขึ้นบางทีเขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ายังไม่ตอบโจทย์กับตัวคุณก็จริงทำให้ตัวคุณรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกเหมือนกับว่าไม่โอเคเพราะว่าเขาเนี่ย อาจจะมาหายหายรู้สึกเหมือนกับเขาไม่โอเคกับเราหรือเปล่าหรือเขาอาจจะคุยหลายคนไหมอะไรแบบเนี้ยอยากจะให้คุณน่ะทิ้งทัศนคติความรู้สึกสิ่งต่างๆที่นอยเขาเนี่ยทิ้งไปก่อนแล้วพยายามปรับความเข้าหากันอีกสักนิดนึงลองดูนะครับสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนใครที่คุยกันอยู่แล้วมีปัญหาที่มีความรู้สึกอึดอัดใจความไม่เข้าใจกันหรือความรู้สึกที่ยังไม่โอเคเนี่ยพยายามลองปรับดูก่อนนะครับหรือพยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับเขาก่อนเผื่อเขาอาจจะตอบโจทย์กับเราอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้เนาะบางทีเราคาดหวังเกินไปเป็นความกดดันบางทีเขาก็รู้สึกกดดันเขาก็เลยรู้สึกนิ่งเฉยก่อนเพราะว่าคุณอาจจะกดดันกับเขามากเกินไปก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นลองผ่อนคลายความรู้สึกแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วลองดูสถานการณ์เผื่อเขาอาจจะเหมือนกับกลับมาใส่ใจดูแลกับเราได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไพ่ Temperance คือการกลับมาใส่ใจดูแลกับเราได้อีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่แล้วแบบชัดเจนสำหรับชาวเมถุนกันบ้างนะครับ ขอไพ่ให้สำหรับคนเมถุนคนมีคู่แล้วชัดเจนนะครับ2ถ้วย ไพ่5ถ้วยนะครับแล้วก็ Empress สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักที่มีชัดเจนแล้วสำหรับเมถุนเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนิดนึงนะถึงแม้จะมีไพ่ที่ดี2ใบเนี้ยมาการันตีแล้วเพียงแต่คุณอาจจะต้องละทิ้งความคิดทัศนคติความคิดเก่าๆเดิมๆออกไปจาก ในหัวของคุณให้หมดเลยนะครับล้างออกไปให้หมดเนื่องจากอิทธิพลของไพ่มาบ่งบอกว่าบางทีคุณอาจจะคิดมากรู้สึกวิตกกังวลกับความรักความสัมพันธ์สถานะบางทีเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจกับคุณเท่าที่ควรคุณก็เลยรู้สึกนอยรู้สึกเหมือนกับเอาเรื่องเก่าๆขุดขึ้นมาพูดบ้างนะครับหรือเปรียบเทียบบ้างหรือคิดตก มากเกินไปวิตกมากเกินไปนะครับเพราะว่าคุณกำลังโฟกัสกับ3ถ้วยที่มันพังอยู่แต่2ถ้วยที่มันอยู่เนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวคุณเติมเต็มได้จนถึง2ถ้วยแปลว่าจริงๆเขาก็อาจจะยังรักคุณเหมือนที่คุณรักเขาอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้เพียงแต่เราอาจจะรู้สึกเหมือนคิดมากเกินไปวิตกกังวลเกินไปคาดหวังเกินไปกับความรักความสัมพันธ์หรือเราอาจจะแบบไปจุกจิกกับเขามากเกินไปอะไรประมาณนี้ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดูจืดจางดูไม่โอเค อะไรประมาณนี้กดดันกับเขาดังนั้นเนี่ยไพ่ยังบอกว่าคุณยังมีสถานะความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่และเขายังให้เกียรติยังให้โอกาสในสิ่งที่ดีกับตัวเราได้นะครับ Empress Empress กับไพ่2ถ้วยเนี่ยแปลว่าความรักยังดีอยู่นะ มันยังโอเคอยู่นะ เพียงแต่บางทีแล้วเขาอาจจะดูเหมือนกับเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กๆน้อยๆ หรือเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจกับคุณแบบ 100% เท่าที่ควร แต่บางทีถ้าเรายังใส่ใจดูแลกับเขามากพอ บางทีเขาอาจจะใส่ใจดูแลกับเรามากขึ้นด้วยเช่นกัน ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะห่างเหินกับเขามากเกินไป เราอาจจะแบบเอาแต่ใจมากเกินไปหรือเปล่า เลยทำให้เขารู้สึกเหมือนกับเบื่อเบื่ออยากอยาก เขาเลยอาจจะแบบเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีระยะห่างระหว่างกันกับตัวคุณมากขึ้น ทำให้คุณเลยวิตกกังวลว่าเขาแปลกไปเปลี่ยนไปหรือมีคนอื่นหรือเปล่า ดังนั้นเราควรที่จะต้องอดทนแล้วก็นิ่งไปอีกสักพักหนึ่ง บางทีเขาอาจจะมาตอบโจทย์กับตัวคุณและยังให้ความรักความสุขความหวังกับตัวคุณได้มากขึ้นอีกเช่นกัน เพราะว่าไพ่Empress เนี่ยแปลว่าเขาก็ยังเห็นตัวคุณเป็น เขาเรียกว่าอะไรความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงอยู่แล้ว ยังให้เกียรติยังให้โอกาสกับตัวคุณที่ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันแปลว่าความรักความสัมพันธ์ที่ยังเติมเต็มให้อยู่นะครับ ส่วนไพ่2ถ้วยก็คือความรักความสัมพันธ์ที่ยังให้โอกาสในสิ่งที่ดี เขายังคิดว่าคุณเป็นคู่กับเขาอยู่ เขายังให้โอกาสในสิ่งที่ดีกับตัวคุณได้ เพียงแต่ว่าบางทีเขาก็อาจจะมีงานบ้าง อาจจะมีสิ่งที่ต้องคิด สิ่งที่ต้องกังวลอยู่พอสมควร ดังนั้นเนี่ยลองเคลียร์ใจตัวเองสักนิดหนึ่งเนาะกับความรักความสัมพันธ์นะครับ จากไพ่5ถ้วย หรือบางคนอาจจะมีปัญหาใจกันกับคู่ของคนรักอยู่ในอดีตที่ผ่านมาลองทิ้งมันไป แล้วลองเริ่มต้นใหม่ที่ดีอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าไพ่2ถ้วยเนี่ยแปลว่ายังไงเราก็ยังมีความรักที่ดีต่อกัน ยังไงเขาก็ยังใส่ใจดูแลกับคุณได้อีกครั้งหนึ่ง ขอให้คุณนั้นพยายามเปิดใจยอมรับแล้วค่อยๆเปลี่ยนแปลงเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขา แล้วเขาก็อาจจะมาเติมเต็มกับความรู้สึกให้กับตัวคุณมากขึ้นด้วยเช่นกันสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ